ขอให้น้องทาน
ครูครับเรายังมั่นใจไหมว่าเราสามีเราได้ ตอนนี้เรายังเชื่อว่าสามีเราไม่ได้ทำนะ ครูครับพูด
ได้หายาให้พ่อหน่อย
เนี่ยผมเนี่ย
หรอเดี๋ยว
อะไรนิดนึงก็ได้เรายังเชื่อไหมว่าเขาทำหรือเปล่าครับครูครับ ได้คุยกันกับเขาไหมไม่เคยได้
ไปทางไหนเอ่ยไปทางโน้นเหรอ อ้าว ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ครูครับได้คุยกับเขาไหมนิดนึงก็ได้ เราได้คุยได้อะไรกับเขาไหมเขาบอกว่าอะไรไหมอ่ะ เมียเขา
ให้ไปครบตรงไหนคะจะเอายาไปให้ ครับ
ไม่เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวแป๊บนึงขอแป๊บนึงหยิบแว่นเดี๋ยวคุยส่วนตัวก่อน เอามือแว่นครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
มีอะไรจะพูดไหมครับผอ
ครับผอ อันนี้เราได้ก่อเหตุจริงๆครับผอครับ
ผอมีอะไรจะพูดบ้างมีอะไรจะพูดกับครอบครัว เดี๋ยวเอาเจ้าห้องเลย ผอมีอะไรจะพูดกับคุณแม่
ร้อน
ตอนนี้ทำไมต้องผอเป็นคนก่อเหตุจริงไหมครับ
ยอมรับครับ
ไปเข้า ลงพี่ลงนะครับลงครับขอโทษนะครับขออนุญาตครับอนุญาตครับลงครับ ผอครับผอ ครับ
ได้ยัง
แล้วมันบวมที่บนเหรอ ที่สาม
ถ้าเป็นคดีอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเนี่ย เมื่อพนักงานสอบสวนจะสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ย ทางพนักงานสอบถ้าจำเลยไม่มีเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องจัดหาเลยฮะตามมาตรา 134 จะต้องจัดหาให้มาร่วมฟังการสอบสวนด้วย เพราะฉะนั้นทางพนักงานสอบสวนก็ประสานไปที่สภาทนายความสภาทนายความก็จะ จัดหาทนายความซึ่งช่วงนี้มันเป็นผมพอดี ก็ให้มาฟังร่วมฟังการสอบสวน
ก็คือเป็นสภาทนายความจากจังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับสภาทนายความจากอำเภอเมืองสระแก้ว
อืม
นี่ได้มีโอกาสได้พูด
ก็ยังไม่เจอกัน
อืม
ต้องคุยกันก่อนแล้วก็จะให้ปากคำยังไงก็อีกเรื่อง
ครับ
ว่ากัน